ครูเริ่มต้นรับราชการตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน 2530 ถ้าจะนับรวม ณ ขณะนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 38 ปีค่ะ
38 ปีค่ะ
ครับครูเริ่มปฏิบัติหน้าที่ รับราชการครูมาตั้งแต่ปี 2534 ปีนี้ก็ครบ 34 ปีแล้วครับ
สำหรับคำว่าครูนะคะคำนำหน้านี้มีมาจะว่านานก็นาน จะว่าไม่นานก็ไม่นาน38ปีค่ะ
สำหรับครูนะคะ ก็ทำหน้าที่ของคำว่าครูเนี่ย มา 38 ปีตั้งแต่ที่เป็นอัตราจ้างนะคะแล้วก็ทำงานเอกชนจนถึงรับราชการนะคะ ก็รวมเวลาทั้งสิ้นนะคะ 38 ปีค่ะ
36 ปีค่ะ
ครูคิดว่าครู เป็นครูตลอดชีวิตนะครับ แต่อยู่ที่โอกาสว่าเราจะได้ ทำหน้าที่ต่อไหมหรือจะมีคนให้เราสอนต่อ
ค่ะก่อนหน้านี้ครูจะสอนอยู่ที่โรงเรียนต่างจังหวัดที่จังหวัดยะลานะคะแต่ตอนนี้ได้สอนที่โรงเรียนหอวัง มีความรู้สึกว่านักเรียนโรงเรียนหอวังเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีโอกาสที่ดี สูงค่ะ
ความแตกต่างล่ะคะก็คือถ้าเป็นตัวที่ตัวครูเองก็คือต้องค้นหาความรู้ อย่างสม่ำเสมอเนาะเพราะว่าความรู้ใน ปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทั้งความรู้รอบตัวและความรู้ในวิชาชีพของครูนะคะ นักเรียนก็เปลี่ยนไปแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่าง กันออกไปนะคะซึ่งครูก็ต้องปรับตัวให้กับนักเรียน นักเรียนก็คงจะปรับตัวกับครูเหมือนกันเช่นเดียวกันส่วนสิ่งที่เหมือนกันก็มีก็คือ ความตั้งใจของครูในการที่จะมาเป็นครูนะคะครูเป็นครูด้วยความตั้งใจนะคะ อย่างยิ่งที่จะมาเป็นผู้ที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ ในทางเดียวกันก็ชี้แนะในเรื่องต่างๆทั้งการอยู่ร่วมกันในสังคมปัจจุบันด้วยค่ะ
แตกต่างในแง่ของความก้าวหน้าทางวิชาชีพเนาะ ความรักที่เด็กมีให้เยอะมาก แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการพัฒนาตนเอง การรู้จัก การทำงานที่เป็นระบบและมีน้องๆมาเป็นตัว กลไกในการขับเคลื่อนให้ครูได้ทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ
สำหรับครูนะคะก็ถือว่าเป็น คน รุ่นที่ ล้าหลังในยุคไอทีนะคะสมัยนี้เนี่ย เรื่องของสื่อเทคโนโลยีก็มีความสำคัญซึ่งครูอาจจะต้องมีการพัฒนาเรื่องของการเรียนการสอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนกับนักเรียนเพื่อให้ เป็นครูที่ทันยุคทันสมัยมากขึ้นค่ะ
วันแรกของความเป็นครูต้องบอกว่าตื่นเต้น การที่จะเข้าสอนนักเรียนซึ่งเป็นชายล้วนทั้งหมด ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ การเตรียมความพร้อมในการสอน มีความตั้งใจอย่างเดียวว่าเมื่อสอนไปแล้ว คนสอนสนุก นักเรียนเรียนสนุก มีความรู้เพิ่มเติม กล้าถาม กล้าที่จะสอบถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะบอกว่าทุกวันนี้นะคะ เวลาทำงานเนี่ยเหมือนคลำทางกับ Google Map เนาะ รู้เส้นทางมากขึ้น แต่ก็ยังมีความคิดที่อยากจะทำให้นักเรียนได้พบได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่มากไปจากเดิมทุกวันค่ะ
ครับ ก็จะฝากในเรื่องของกีฬานะครับ วอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ ถ้าใครทำผิดเสียแต้ม นะครับเพราะนั้นเรา เอาสิ่งที่เราเล่นกีฬามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะฮะ ถ้า เราไม่ทำผิดเราก็ไม่เสียแต้มไม่เสียโอกาสต่างๆนะครับ ก็ฝากไว้ในเรื่องของ เอากติกาของกีฬามาใช้ชีวิต ในชีวิตประจำวันของเราครับ
นักเรียนหอวังนะคะ มีโอกาสที่ดีกว่านักเรียนที่อื่นๆ ขอให้มีความสุขกับการเรียนที่นี่ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ ดีค่ะ
อยากฝากบอกนักเรียนทุกคนนะคะ อย่าคิดว่าตัวเอง ไม่เก่งพอ บางวิชาเราถนัด บางวิชาเราไม่ถนัด แต่นักเรียนทุกคนมีศักยภาพทุกคนนะคะความถนัดของเราอาจจะแตกต่างกันออกไป ถึงแม้ไม่เก่งเคมีนะคะ แต่นักเรียนก็อาจจะเก่งร้องเพลง เก่งรำหรืออะไรก็แล้วแต่ภาษาอังกฤษเทคโนโลยีนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนภูมิใจในศักยภาพของตัวเองนะคะแต่ขอให้เป็นอะไรนะคะ คนเก่งคนดี <laughs> ต่อไปนะคะ ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ
ขอให้รักโรงเรียนมากๆนะคะครูฝากโรงเรียนไว้ด้วยค่ะ
สำหรับครูนะคะตั้งแต่ ที่ครูมาอยู่โรงเรียนหอวังวันแรกจนถึงวันที่ครูจะเกษียณอายุราชการเนี่ย 21 ปีก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะผ่านผู้บริหารมาหลายรุ่นนะคะสิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจก็คือสังคมยอมรับพฤติกรรมของนักเรียนหอวัง ก็อยากจะฝากให้นักเรียนรุ่นต่อๆไปรักษาชื่อเสียงนะคะเรื่องของมารยาท แล้วก็ตั้งใจเรียนเพื่อให้เป็นอนาคตที่ดีของชาติแล้วก็กลับมาพัฒนาโรงเรียนหอวังค่ะ
อยากจะบอกว่าโรงเรียนหอวังเป็นโรงเรียนที่พวกเรารักนะ แล้วก็โรงเรียนเป็นสนามทดลองชีวิต ล้มได้ ลุกได้ ลองได้ เรียนให้สนุก เล่นให้เต็มที่ ที่สำคัญคือครูทุกคนที่อยู่ภายในโรงเรียน จะประคับประคองแล้วก็เติมเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี เอาสิ่งที่เกิดขึ้นจากการสร้างสมประสบการณ์ไปสร้างโลกในแบบที่เราอยากเป็นในอนาคตค่ะ
แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เก่าและไม่บอกใครให้มันเป็นเรื่องราวจะไม่เปลี่ยนไป จะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้ แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องเป็นราวและไม่เปลี่ยนใจ จะนานแสนนานเท่าไร เกือบลืมไปแล้วมีความสุขแค่ไหน